ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Eliminator สี่ห้าศูนย์ ซึ่งขณะนี้สื่อมวลชนทั่วโลกต่างก็มีการรายงานข่าว เกี่ยวกับการที่คาวาซากินั้นได้มีการยื่นเอกสารต่อคณะกรรมการทรัพยากรอากาศแห่งแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อทำการตรวจสอบค่ามลพิษทางเสียงและไอเสีย โดยมีการตรวจพบรหัสรุ่นสายการผลิตรวมทั้งหมด สี่ รุ่นย่อย ประกอบไปด้วย อี แอล สี่ห้าศูนย์ เอ อี แอล สี่ห้าศูนย์ บี อี แอล สี่ห้าศูนย์ ซี และ อี แอล สี่ห้าศูนย์ ดี ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่ามันคือ Eliminator สี่ห้าศูนย์ สเปคที่มีการจำหน่ายในอเมริกานั่นเองครับ ก่อนหน้านี้คาวาซากิที่ญี่ปุ่น ได้มีการเปิดตัว Eliminator และ Eliminator เอส อี ที่งาน Osaka Motorcycle Show สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และวางขายอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน เป็นต้นไป เปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน เยน คิดเป็นเงินไทย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ย้ำนะครับว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน หนึ่งร้อย เยนต่อ ยี่สิบสี่จุดเก้าเจ็ดสาม บาทครับ หลังจากนั้นอีกเพียงแค่ สี่ วัน คาวาซากิในเมืองไทยก็ทำการเปิดตัว Eliminator สี่ร้อย รุ่น Standard รุ่นเดียว ไม่มีรุ่น เอส อี โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เปิดพร้อมกับ Ninja แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ และ Versys หกห้าศูนย์ โดยมีราคาค่าตัวอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ใช้เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก และก็แน่นอนครับว่า Eliminator สี่ห้าศูนย์ สเปคของอเมริกาก็จะมีการผลิตจากเมืองไทยของเราส่งไปขายที่นั่น คาวาซากิทำการปรับปริมาตรกระบอกสูบเพิ่มขึ้น จากเดิม สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี เป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี มากกว่าเดิมถึง ห้าสิบสอง ซีซี ครับ และให้พลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดหกเจ็ด แรงม้า ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาที มากกว่า Eliminator สี่ร้อย ที่ทำได้ สี่สิบห้าจุดสามเก้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที และนั่นก็หมายความว่า จะมีแรงม้ามากกว่า Ninja สี่ร้อย และ Z สี่ร้อย ด้วยเช่นกัน มาถึงตรงนี้ ผมเองก็มีความคาดหวังครับว่าคาวาซากินั้นน่าจะมีแผนในการปรับเครื่องยนต์ สอง สูบเรียง จากเดิม สามร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี ขึ้นเป็น สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ซีซี ในทุกโมเดล ไม่ว่าจะเป็น Ninja สี่ร้อย และ Z สี่ร้อย น่าจะมีการอัปเกรดเครื่องยนต์ เพราะว่าไหนๆจะมีการเพิ่ม ซีซี ให้กับ Eliminator สี่ร้อยห้าสิบ ไปแล้ว มันคงไม่ได้เป็นเพียงรุ่นเดียวที่มีการปรับเครื่องยนต์ใหม่ ดังนั้น Ninja สี่ร้อย และ Z สี่ร้อย ปี สองพันยี่สิบสี่ ก็น่าจะมีการปรับเครื่องยนต์ใหม่ด้วยเช่นกัน มาลุ้นกันดูครับว่าคาวาซากินั้นจะเปิดตัว Eliminator สี่ร้อยห้าสิบ ช่วงเวลาใด ปลายปี สองพันยี่สิบสาม หรือในช่วงเร็วๆนี้ อีกไม่กี่เดือนนับจากนี้ไป อย่างเร็วสุดก็คือในช่วงเดือนสิงหาคมที่จะมาถึง หรืออย่างช้าอาจเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมครับ และก็แน่นอนครับว่า Ninja สี่ร้อยห้าสิบ Z สี่ร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ ที่จะมีการใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ Eliminator สี่ร้อยห้าสิบ นั้น จะต้องมีการปรับรูปโฉมดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน มันจะให้ความเฉียบคม ก้าวร้าว และดุดันมากน้อยแค่ไหน และจะมีการติดตั้ง Upside Down มาด้วยหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันอย่างใกล้ชิดนับจากนี้ไปครับ